ถอย
You have defeated an enemy.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Legendary!
กลับบ้าน
Double kill!
โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
Do you feel a draft?
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มารีวิวสกินนี้ของ Zill กันเนาะ ก็ถ้าใครอยากได้สกินนี้มันก็เหมือนมีกิจกรรมนะ เมื่อเช้าเราจะไม่ผิดก็เข้าไป เข้าไปเล่นกิจกรรมเพื่อหาสกินนี้ได้นะครับ ก็สามารถเอาเหรียญไปแลกได้ด้วยนะ ถ้าเราจะไม่ผิด โอเคครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูตัวเกมกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็เข้าไปตัวเกมเนาะ มาดูสกินนี้ของ Zill กัน เราว่าสกินเนี้ยเท่มากเลยนะสำหรับสกินนี้ของ Zill อะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ที่จริงตอนที่ได้มาก็อยากได้ละสกินนี้ของ Zill มันค่อนข้างเท่แล้วมาดูเอฟเฟกต์ต่างๆในตัวสกินนี้กันนะ เราอย่างชอบเลยสกินนี้ของ Zill อะ ในบรรดาทุกสกินของ Zill เราว่าเราชอบสกินนี้ของ Zill ที่สุดละ โอเคครับทั้งนั้นเดี๋ยวมาดูกันเนาะ เรามาเริ่มจากอันแรกเนาะ การโจมตีปกติสวยปะเราว่าสวยนะ มันเหมือนมีรูปวิญญาณออกมาด้วย เราว่าเก๋อะเนี่ยแล้วตอนปากไปบ้างมีวิญญาณมาด้วย โคตรชอบอะ เอฟเฟกต์สวยเราว่าใช้ได้ใช้ได้ ฮึบฮึบ นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยฮึบ เฮ้ยโอเค นี่เนี่ย นี่เราก็ไม่ได้เล่น Zill นานแล้วเนี่ย นานๆจะได้จับ อุ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มัน เดี๋ยวนะ เฮ้ยตลกอะเมื่อกี้เหมือนปลาไปทางมันเหมือนเหมือนปลาตรงๆมาไปทางซ้ายอะ เออแล้วเราก็ชอบการใช้ skill สองมากเลยมันทิ้งวิญญาณไปแป๊บหนึ่งอะเนี่ยสวยมากร่างเงาโคตรเท่
ถอย
ชอบมาก Zill แบบเราว่าเท่เราว่าเท่ใช้ได้ เราว่าใครที่ main Zill นะ เราว่า ก็มีเก็บไว้สักสัก skin เนี้ยเราว่ากำลังดี เออปักโอเคแล้วเรามาดูอันนี้ต่อ นี่เนี่ยชึบ ชึบชึบ โอเค ไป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 นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวมาต่ออันนี้กันฮึบ เอ้าทำไมลิงทำไมลิงโดนมังกรไง งง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนั้น ยังไม่ได้อัพ ulti โอเคแก๊กเข้าใจได้ เพิ่งเริ่มเกมเอง แล้วท่อนเดินอ่ะ เห็นปะมันมีวิญญาณเหรออยู่ใครข้างล่างด้วยปะ อ๋อหรือมันคือไอ้นี่เวลาเหยียบน้ำไง เป็นวงวง น้ำกระเด็นอย่างนี้เหรอ โอ้โห ที่จริง Zill นี่ขานิดเดียวเนี่ย ขาเล็กเรียวเชียว โอเค มา เข้าเลย นี่เนี่ยโดนแน่ ulti หุยเนี่ย ulti โคตรเท่เราอย่างชอบอะเป็นเงาอะเออ เราว่าเท่นะ เออใครสนใจสิ่งนี้ของ Zill นะครับ เข้าไปหากันได้นะครับ ในกิจกรรมช่วงนี้ ช่วงนี้กำลังมีกิจกรรมอยู่อ่ะนี่แหละ โอเค ได้คิวด้วย เฮ้ย ทีมเราคิวนำแล้วสองแล้ว ไปฮึบ นี่เราชอบอย่างเลย skin นี้แบบ โคตรเท่อะแล้วรู้สึกว่า Zill มันจะมี skin ใหม่มาเร็วๆนี้ปะเห็นมีกิจกรรมให้เปิดภาพอะไรอะเพื่อหาเพื่อแบบให้ดูรูปเต็มๆอะแต่ว่ามันได้อีโมจินะ มันยังไม่ได้ skin ของ Zill เราไม่รู้ว่า skin ของ Zill จะเข้าเมื่อไหร่ด้วยประเด็น อยากให้เข้าไวๆจัง อยากได้อยากได้ นี่เนี่ย ปุ๊บปาดอ่าเดี๋ยวต้องออกเป็นเจาะเกาะเวนนะ นี่เนี่ยนี่ฮึบ นี่ชึบชึบชึบโอเค เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเรามาเย้ยวเรามาเย้ยวเรามาเย้ยว อุ้ย ไม่น่าบวกมันเป็นแท้งอ่ะ ไม่เราต้องแบบจัน จำจำไม่กำจัดเออจะจำกัดตลอดเลย ต้องกำจัดพวก mage กับ carry อะเราว่าตัวนี้ใช้ได้เลยในการล้วงเข้าไปตัวลึกๆเนาะ ก็พยายามเล่นก็คือ ต้องพยายามแบบจัดการ carry กับ mage อะเนาะสองตัวเนี้ย ที่แบบจัดการได้ง่ายๆ เพราะว่าตัวเนี้ยค่อนข้างแบบ damage ค่อนข้างสูงนะ แล้วว่า burst ชุดเดียวหมด แล้วก็แบบเลือดหมดได้ แม่น่าจะเทลข้างล่างจังเทลอยู่ปะ ไม่อยู่อ่ะน่าจะกลับแล้วล่ะโอ้เราว่าไปกลางเถอะ กลางน่ากลัวเนี่ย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  mage ที่น่ารักกำลังเดินมาหาเรา เราก็เดินไปหา mage สิเอ้ย มันหนีไปได้ น่ะ โอ้เสียดายจัง นี่เดี๋ยวถ้ามี ulti อีกนะ เฮ้ย นาคอสโหดไปแล้ว นาคอสโหดไปแล้ว นาคอสใจเย็นๆ จริงนาคอส skin นี้เป็น skin นี้ปะที่มันต้องแบบ evolution เหรอ เออ ที่มีของ Butterfly กับของลิงด้วยที่มันมี evo เนาะ แต่จริงถ้าเล่นลิงเก่งๆแล้วว่าก็น่าสนใจนะสำหรับ skin ที่มัน evo เพราะเรารู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันสวยมาก ยังอยากได้นะ แต่แบบ ประเด็นคือชั่งใจอยู่เพราะว่าเล่นลิงไม่เก่งไง โอเคไปต่อ เออกลับฐานเธอ เอช พี น้อยนะ นี่เนี่ย นี่เนี่ย ฮึบ เฮ้ย นี่เนี่ย เฮ้ยเหนื่อยจัง นี่เนี่ยเดี๋ยวเคลียร์ creep ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวว่าเราจะไปตี dark ต่อไปอุ้ยเดี๋ยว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 ไปตีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดการนี้ก่อน เฮ้ย ครั้งที่แล้วจัดการไม่ได้ครั้งนี้ต้องเอ้ยนี่เดียวเองเออเออลาดไปเลยเยี่ยม เรียนทำงานได้ดี
skill สอง
สุดยอด
ไม่พร้อม
เออมา ช่วยหน่อยฮัลโหลหรือไม่ต้องช่วย น่าจะไม่ต้องช่วยน่าจะพอไหว dark ร่างเล็กน่าจะพอได้ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าได้ใช่ปะ <laughs> เนี่ยโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟอเรนฟอเรนจะแกล้งเพื่อนเราไม่ได้นะเฮ้ย นั่นมันนาคอนเลยนะ นี่แน่ นี่สวยปะชอบมากเลย ulti เห็นกี่ทีรู้สึกว่าอลังการตลอดเลยอะ เออเราก็แนะนำ skin นี้ของ Zill นะทุกคนใครยังไม่มีก็หาซื้อไว้ได้นะซื้อเป็นตัวที่เล่นง่ายนะเราว่าใช้ได้ใช้ได้อยู่ ขนาดเราแบบเป็น main แบบ main mage กับ main support เราว่ายังเล่นง่ายเลยอืมอืม แต่ว่าต้องเข้า fight ออก fight ดีๆอ่ะ Zill ว่าที่จริงก็ค่อนข้างเข้า fight ออก fight ง่ายด้วยนะด้วยไม่แน่ใจ passive หรือเปล่านะที่เมื่อใช้ skill อ่ะโดนศัตรูครบสามครั้งแล้วมันจะมี stat บนหัวใช่ปะ มันจะ reset skill ที่สองอ่ะอืมใช้ได้อยู่นะ เนี่ย หนึ่ง เนี่ยพอครบใช่ก็จะรี เดี๋ยวก็จะรี skill สองเออเราว่าเล่นง่าย ใครที่หาเรียกว่าอะไรนะหา ป่าที่เล่นง่ายๆเราก็แนะนำตัวนี้นะแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือถ้าแบบไปฟันแทงเงี้ยมันฟันไม่ค่อยเข้าหรอก ต้องพยายามเล่น mage กับ carry อ่ะพวกตัวบางๆอ่ะพยายามจัดการก่อนเลยเฮ้ย เฮ้ยนี่เนี่ยนี่แต่นี่จัดการได้เพราะว่าเพื่อนเพื่อนลุม ถ้ <laughs> าเดี่ยวๆไม่ไหว เฮ้ยเสียดายจัง เอาไป เยี่ยม ไปต่อไปต่อ โอ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยเหนื่อย โปรแล้วหายตัวยังยิงได้ <laughs> เออไวโอใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันแฮะ มั้งไม่รู้ พี่ลิงก็เก่งเกิน ลิงถ้าลิงลงดีๆเราว่าเก่งมากเลยนะจริงๆเก่งมากเออ เวลาเขาอีกโอ้ยแต่เราเป็นป่าไง ไม่แต่ไม่เป็นป่า <laughs> ช่างเถอะ เอาไว้เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวออกเป็นนี้เนาะ ไม่ดูเนาะอันนี้ก็เป็นสูตรการเล่นของเรานะเราว่าไม่รู้สึกว่าเราเล่นถูกเล่นผิดนะก็ แล้วแต่แล้วกันเนาะ เอ้ยนี่เลย โอเคก็ค่อยๆ ก็อันนี้ถือว่าเป็นสูตรของเราแล้วกันเนาะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นวิธีเล่นที่ถูกไหมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันแบบโฟล์ไหลค่อนข้างดีนะ ก็ใครเลียนแบบได้นะ <laughs> ไม่รู้แนะนำดีไหมนะเฮ้ยลิงอยู่ไหนอะเฮ้ยลิงไปแล้วอุ้ยตกใจ โอ้โห skin สีม่วงเหมือนกันเลยสวยนะเนี่ย โอเคไปฮึบ โอ้ยเจ็บนะ นี่เนี่ยนี่เนี่ยฮึบฮึบ โอ้โหโอ้โห ชึบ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 โอเค ไปเก็บมาแล้วกำจัด Abyssal Dragon เนี่ยเฟียวเงาะ <laughs> ตลกอ่ะเอาแค่เข้าใจคิดคำนะแบบเฟียวเงาะอะไร แหมอยากจะเข้าไปเหลือเกิน
An ally has been defeated.
เฮ้ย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 ทำไมนาคอสโดนบ่อยจัง เอาเลยเอาเลย
Ultimate.
เอาตรงนี้แหละฮึบฮึบฮึบ
Double kill.
โอเค ไปต่อไปต่อ
กำลังไป skill ultimate พร้อมแล้ว
ฮึบฮึบ รอด้วยรอด้วยรอด้วยมาแล้วมาแล้ว มันแย้ว <laughs> แจกยับใจเย็นๆค่อยๆเล่นทุกคน เฮ้ย มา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  เคลียร์เคลียร์เคลียร์บูเคลียร์บูเอาไปเลย เออเอาไปเลย <laughs> ยกให้แต่จริงก็อยากเก็บ creep ให้ได้สามสิบตัวไว้นะ damage ได้แรงไม่มีใครสนใจข้างล่างเลยตอนเนี้ยเราไปเองก็ได้
ระวังด้วย
นี่เนี่ย ฮึบ หมด
Your team has destroyed a tower.
สองทีหมดสุดยอดปะ
ถอย
โคตรสุดอะเราว่าสุดมากเอ้ยเมื่อกี้อัพผิดน่าจะอัพ ultimate ใช่แล้ว
An ally has been defeated.
เดี๋ยวเอาตอบโต้แทนแล้วกันแล้วว่าเดี๋ยวฝั่งนั้นก็ต้องน่าจะมีคนออกเกราะบ้างแหละ แม่ ไม่ไหวไม่ไหว
กลับบ้านเดี๋ยวนี้
เฮ้ยนี่เนี่ยเอ้ยเจ็บนะ เฮ้ยนี่แหละได้แล้วได้แล้วอ้าโดนเทลกลัวมาก
Your tower has been destroyed.
เราเสียป้อมไปแล้ว ป้อมมันก็แค่ชื่อคนเลย <laughs> ตลกมาก เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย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  น่ากลัวมากเลยอ่ะอุตส่าห์เล่นแบบรักษาชีวิตสุดๆไปเลย ไม่ได้ไม่ได้ เราว่าเดี๋ยว late game จะแย่ต้องรีบจบ
โจมตี
อือหือ เฮ้ยลิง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 ทุกคนดูลิงด้วยไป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 จัดการลิงจัดการลิงอ้ายลิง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 
เคลียร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมโอเคเคลียร์หมด เคลียร์ลิงได้ด้วยแย่
โจมตี Dark Slayer
โอเค ไปต่อไปต่อ ฮึบฮึบ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อุ้ย เฮ้ยเอ๊ะเราเห็นในพุ่มนะเราเห็นในพุ่มนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเรามี ulti ก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอมี ulti ก่อนนะเอ้ย double kill
บ้านเดี๋ยวนี้
เป็นไงล่ะบอกแล้วตัวบางๆเสร็จเราหมดอะ <laughs> โหดจริงตัวเนี้ย ถ้าทีมไหนตัวบางๆเยอะนะโดนโดนโดน ก็ใครสนใจ skin นี้อย่าลืมไปหาซื้อกันได้นะเราว่าเล่นง่ายเล่นง่ายตัวเนี้ยเออ นิดนึง อีกสักครั้งไปอุ้ยไม่น่าเลยไปแล้ว <laughs> น่ากลัวจริงๆเลย เฮ้ยเอ้ยเกือบแล้วเออศึกปะทะสีม่วงเวสสีม่วง <laughs> skin ม่วงเหมือนกันเลยอ้า โอ้นี่มันแก๊งสีม่วง เฮ้ย โดนด้วย อ่ะ จะช่วยปึ๊บเฮ้ย มันหนีอ่ะ เออ เนี่ยจะเป็นข้อเสียหนึ่งของ skin Zill ก็ได้มั้ง เมื่อก่อนอ่ะมันตามนะ เดี๋ยวนี้ไม่ตามแล้ว เดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะเป็นแบบ มันจะอยู่ในบริเวณของมันนะเนาะ ก็เวลาใครเจอ Zill แล้วแบบว่าหาวิธีจัดการ ulti ก็คือหนีออกไปจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดอะ เพราะว่าระยะของ ulti ของ Zill มันก็ไม่ได้กว้างมากนะ เมื่อก่อนมันตาม เดี๋ยวนี้มันไม่ตามแล้วเสียดายจังเลย เออ มันแค่อยู่ในระยะ คล้ายๆซาต้ามั้งเหมือนเขาลดระยะให้มันอยู่แค่ในจำกัดแค่ในวงนั้นอะ แต่ถ้าหลุดพ้นแล้วก็สบายเนาะ เออ นี่ไงมีฟอร์เรนไงที่แบบออกเกาะมาแล้ว เจาะเกาะ เออ โอเค bye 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 เดี๋ยวลงล่าง หายตัวยังยิงได้ แม่บูคอง เราก็ไม่รู้หรอกนะ นายโดนอะไรบ้าง เราก็อยากเห็นจังเลย เขาบอกว่าโปรเหรอ แบนแก๊กด้วย มันโปรขนาดนั้นเลยเหรอ เราไม่ได้มองเลยฮะ เอ้ย โอ้ย ดึงไม่โดน เสียดายอะ ไม่ลิง แกเข้ามาผิดจังหวะหรือเปล่าเนี่ย ฮะ เยี่ยม โอเค เฮ้ย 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 อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา โอเค อยู่แถวนี้แบบ โอ้ย มันหลบไปแล้ว โอ้ย เราก็มาโนมาอยู่ตรงนั้น มันหลุดไปเหรอเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปเคลียร์ creep ก่อน ไม่ค่อยมีคนดูแล creep เลย เราดูแลเอง โปรขนาดนั้นเลยเหรอ เราว่าก็ไม่มั้ง เพราะเมื่อกี้แก๊กก็ดึงไม่โดน <laughs> รู้สึกได้ว่าแก๊กดึงไม่โดนเมื่อกี้ เฮ้ย จัดการไปเดี๋ยวเราอยู่ข้างนอก อย่างน้อยก็มีนาคอสอะนาคอสก็เป็น assassin ได้นะที่จริง โอเค ไป แต่เกมนี้เขาเอานาคอสเป็น fighter แฮะ เราว่าจะสู้กับฟอร์เรนไม่ไหวนะจริง
กำลังรอ
เฮ้ยแต่หลังๆเรารู้สึกว่าเราเล่นลง rank อะเราไม่ใช่ลง rank เล่นโหมดทั่วไปแหละ เห็นคนเอาฟอร์เรนไปเล่นกันเยอะมาก ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า เออ เฮ้ยได้ kill ด้วย เย่ legendary เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีแล้วอะโอ้ย เมื่อกี้ปล่อยผิด เอาอะไรเพื่อนเก็บ kill ไปแล้ว เฮ้ย เอาเถอะ แต่เกมนี้ก็โอเคนะ ค่อนข้าง แต่เรารู้สึกว่าเรากลัวแทงเราไม่ค่อยเข้ากับแทงเท่าไหร่ โอ้ย ฟอร์เรน โอเค เมื่อกี้ว่าจะสดใช้ ulti แต่กดไม่ทัน โอเค เฮ้ย ทำไมโหดจัง โอเค เทล เทล เทลน่ากลัวมาก ที่จริงอะข้อเสียของ ROV อย่างหนึ่งคือแบบเวลาโจมตีอะมันเลือกเป้าหมายค่อนข้างยากเราไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า ก็คือถ้ากดโจมตีมันจะเป็นการโจมตีอัตโนมัติเนาะ มันยากอะถ้าสมมติสามารถเล็งตัวได้เราว่าน่าจะเล่นได้ง่ายกว่านี้ แต่ว่าคอน control ก็ค่อนข้างลำบากแหละ โอเค เก็บหมดแล้ว เย่ สุดมาก เอาละ คราวนี้ก็เวลาหิว อุ้ยอุ้ยแย่แล้ว หิวเกิน หิวเกินไป เนี่ย ข้อเสียของการเล่นซิลก็คือแบบ ulti มันจะ warp เข้าไปไง ก็คือแบบหิวเกิน โอเค เย่ชนะ นานๆจะเล่นชนะเขาบ้างสักที โอเค victory มาดูซิว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเกมนี้อ่าได้ Legendary ด้วย ครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก โอ้ นี่ได้ เอ็ม วี พี ด้วยดีใจจัง สร้างความเสียหาย ยี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ รับความเสียหายน้อยมากเลย ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ตัวมันบางเนาะ แล้วก็ได้เงินมา หมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบสาม อืม โอเค ก็ไลค์ทุกคนเลยทุกคนก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้ เฮ้ย ฝากกดไลค์เราด้วยนะ <laughs> โอเคครับ โอ้ชวนต่อเลยเนาะ เดี๋ยวขออ่านสกอร์แป๊บ แต่จริงว่าจะไปกินข้าวก่อนหิว <laughs> เออ ก็ เอ่อ kill ไปสิบสองเนาะ ตายหนึ่งแล้วก็ assist สิบ ตายแบบไม่น่าตายเลยไปตายในป้อมเขา อันนี้ก็ item ที่ออกในเกมนี้เนาะ โอ้โห ลิงก็ชวนด้วย โอเค ก็อันนี้สำหรับรายละเอียดในเกมนี้นะครับ ก็สร้างความเสียหายได้ ยี่สิบแปดจุดเก้า เนาะ รับความเสียหายได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง ตัวมันบางอะไรเลยไม่ค่อยอยากเข้า fight แต่เข้า fight ก็เยอะแหละ ยี่สิบสอง ครั้ง ก็โอเคแล้วครับสำหรับเกมนี้ ก็ถ้าใครสนใจ skin นี้ของ Zill ก็ไปหากันได้นะ แล้วว่า skin นี้สวยนะ ใครอยากได้ก็ไปหากันได้นะ เอฟเฟกต์ก็ดีทุกคน ถึงว่าจะไม่มีเอฟเฟกต์ warp อะไรอย่างงี้ก็เหอะ แต่เราว่าโอเคอยู่นะสำหรับ skin นี้ โอเคครับ ก็ขอฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปกับเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย